ก่อนที่จะรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสองพี่น้องพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของสองพี่น้องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะพบกับสองพี่น้องพากินพาเที่ยวอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาทำยำกันนะคะ ยำปลาหมึก กุ้งนะคะยำวุ้นเส้นของเรานะคะยำทะเลนะคะ อันนี้ก็จะมี ไอ้วัตถุดิบของเรานะคะ เยอะมาก อันนี้คือน้ำหมู หมูสับนะคะ ที่เราทำต้มน้ำน้ำสต๊อกอะค่ะ น้ำซุปนะคะ อันนี้ทำเป็นน้ำซุปก่อนนะคะ แล้วค่อยปรุง ก็จะมีเนี่ยนะคะ กุ้งแล้วก็ปลาหมึกนะคะปลาหมึกของเราก็จะมีแบบ ไข่เต็มๆนะคะ ไข่แน่นๆเลยค่ะ แล้วก็กุ้งของเรานะคะลวกสุกเรียบร้อย แล้วก็จะมีผักกระเฉด แครอทนะคะ แล้วก็ พริกนะคะพริกกระเทียมที่เราตำไว้แล้วเรียบร้อยเนาะแล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะมะเขือเทศ แล้วก็วุ้นเส้นของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมะนาวนะคะ ที่เราบีบไว้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นน้ำกระเทียมดองนะคะ ก็จะใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะ น้ำปลาแล้วก็น้ำตาลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักของเรานะคะ วันนี้ ฝนจะตกไม่ค่อยมีผักอะไรเลย จะมีแครอทแล้วก็แตงกวาแล้วก็ผักตั้งโอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมโทนดองนะคะ ค่ะไปแล้วก็จะลงมือยำกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะยำให้ดูกันเลยนะคะ แล้วก็จะได้ไปกินกับสองพี่น้องนะคะ ค่ะ แล้วก็มาเริ่มยำกันเลยนะคะ พริกเธอ เราก็จะใส่พริกไปก่อนนะคะ
พริกกับกระเทียมเนาะ
พริกตำใส่กระเทียมเนาะ เราจะปรุงก่อนนะคะ ค่อยใส่กุ้งแล้วก็ใส่เส้น อันนี้ก็จะเป็นผงนัว อันนี้น้ำมะนาว ใส่ไปเลยค่ะรสดีเราอยู่ไหน นี่ไง
อืม
<laughs> ใส่เยอะ <laughs> ลวงเยอะ เนี่ยค่ะ แล้วก็รสดีนะคะ ชิมเราจะยำแบบ เป็นน้ำก่อนนะคะ แล้วก็จะชิม อ่ารสดีเสร็จ น้ำปลา ชิมเปรี้ยวหวานก่อนนะคะ น้ำตาลนะคะ อุ้ยนกมาอีกแล้ว
เอาหวานไหม
เปรี้ยวหวานเดี๋ยวเราค่อยชิมเอาเราใส่ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ ตักใส่ไปก่อนทัพพีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวถ้าแบบมันยังไม่เปรี้ยวเราค่อยใส่ไปใหม่ แล้วก็ <laughs> น้ำปลาร้าของเรานะคะ โอเคใส่ถ้าใส่น้ำปลาร้าไปด้วยมันจะแบบ คือแบบมีรสชาติแบบ เพิ่มขึ้นมาอันนี้น้ำกระเทียมดองนะคะใส่น้ำกระเทียมดองนี้จะมีรสชาติแบบว่าออกแบบ อมๆหวานนิดนึงนะคะเราก็จะใส่กระเทียมดองไปด้วย เราชอบ ผักนี้แล้วแต่เราจะใส่นะคะตามใจชอบบางคนก็จะใส่เป็นแบบไม่ใส่ผักกระเฉดก็มีนะคะจะใส่เป็นแบบกะหล่ำอย่างนี้เนาะแต่สองพี่น้องไม่ค่อยใส่กะหล่ำอะค่ะไม่ค่อยกินนะคะ
อันนี้สลัด
เออ
จะอะไร
อันนี้ก็จะใส่ไปครึ่งทัพพีนะคะ โอเค เราลองชิมอะไรวิอย่าเพิ่งเราชิมก่อนสิ
ชิมก่อนนะคะ
เออช้อนเราอยู่ไหนเราไม่เอาช้อนมา ชิมเลย
อันนี้ก็กินสองคนนะคะ
แมนค่ะ อันนี้กินสองคนไม่เป็นไรนะคะเพราะอยู่บ้านเดียวกันนะคะ เปรี้ยวหวานยัง
อืม
อืม
แซ่บแซ่บ
เอากระเทียบซิมหลายคำมันสิเบิด <laughs> ชิมไม่ไม่ได้ให้กิน ใช่ไหมแต่น้ำมันเยอะนะเดี๋ยวใส่เส้นเข้าไปอีก เราจะใส่น้ำปลาไปอีกหน่อย เพราะว่าเราต้องใส่เส้นด้วยนะ
อ่า ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวมันอืดเดี๋ยวมันไม่นัว เออเปรี้ยวได้ยัง
ย่างย่างแล้ว
อ่าใส่ไป
ต้องใส่น้ำกระเทียมดองอีกไหม
อ่ะน้ำกระเทียมดองไปอีก อันนี้เราก็ปรุงเอาตามใจชอบนะคะก็คือใครชอบแบบไหนเราก็ ใส่ไปเลยค่ะเปรี้ยวหวานหรือจะแบบมีนัวเค็มๆก็แล้วแต่คนชอบนะคะ
ใช่
สองพี่น้องจะกินแบบเปรี้ยวหวานนะคะ จะไม่ค่อยกินเค็มนะคะสองพี่น้อง น่าจะได้แล้วแหละ อุ้ยหอม หอมน้ำมะนาวมากอันนี้น้ำมะนาวของเราเป็นมะนาวลูกนะคะเราบีบไว้แล้วเนาะไม่ใช่มะนาวขวดนะคะ
ยังอีก
เราใส่ผักไปก่อน อืม
เออค่อยพากระติบ
ใช่ อันนี้หอมแดงนะคะ
หอมหัวใหญ่
เอ้ยหอมหัวใหญ่เออเราจำชื่อไม่ค่อยได้ตลอดเลย
หอมหัวใหญ่
สองพี่น้อง ชอบกินผักและช่วงนี้กินเจนะคะผักก็จะแพงแพงอันนี้แครอทลวกของเรานะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ ไป เออยำแค่นี้ก็น่าจะอร่อยนะกุ้งไม่ต้องใส่หรอก <laughs>
อ้าว
แล้วก็ใส่กุ้งใส่หมึกของเราไปเลยค่ะ อืมสีสันเริ่มสดใส
เทผักเลย
วุ้นเส้นไง
ใช่ไหม
อ่าแล้วก็ใส่วุ้นเส้นไปเลยค่ะ ใส่ใส่ครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้ โอเคเดี๋ยวมันอืด
ใช่น้ำมันอืดนะคะ
แล้วเรากินเราก็แบ่งเอา
ก็ใส่นะ
วุ้นเส้นยี่ห้อนี้นิ่มมากเลยนะ
ใช่ นิ่มมากเลย
ใช่ค่ะ โอ้แต่แซ่บเนาะดูดมือจุ๊บๆไหม แล้วก็ใส่ผักกระเฉดลวกเยอะมากเลยนะคะ บอกแล้วว่าชอบกินผัก
อันกับบ่มีกระซ้อนคนเนาะค่ะเนาะ
เออ เราช้อนให้หน่อยค่ะ ช้อนกับส้อมนะคะสองคู่
สี่ ค่ะ ไปค่ะรีบไปค่ะ
ช้อนสอง ส้อมสองนะคะ ไป
อือหือ
คนดีๆเร็วๆไปตะซิมแล้วนี่ นี่นะคะอืม
เส้นของเราก็
อื
อืม
ม
นุ่มๆ เด้งๆ เลย
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนกินเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในกันในตอนกินเลยนะคะนะชิมอีกแล้วผู้ชิมก็ดี
หา
หน่วยยัง โอเคไป เทใส่ถาดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่เรากินเลยนะคะไปลุย สวัสดีค่ะ
อันนี้ค่ะ
อัน มังหันนี่นะคะเฮาก็ย่ำให้ไปเบิ่งแล้วนะ ย่ำ <laughs> ย่ำไป ย่ำให้เบิ่งแล้วนะคะเหมือนเฮากับสิมากินนะคะเนี่ยค่ะยำของเรานะคะ ยำวุ้นเส้นทะเล ทะเลหรือทะยังล่ะ
ร่วม
อืมรวม
มีหอดหมูมันเป็นทะเลหรอก
จัก หมูอยู่ในทะเล
มาค่ะ
นี่นะคะ หลายได้ล่ะค่ะอันนี้อันนี้เทออกมาครึ่งเดียวเลยหลายแห้ง กินเลยค่ะ สั้นกะว่า พักอ่ะ อืม กินเข้าไป
กินอะไร
มีประโยชน์กินเข้าไป มีประโยชน์สิเอาลงข้างล่างมันยังหรอกนะ อืม แซ่บบ่
อืม อร่อย
อืม อืม เปิด
หืม
อืม ไม่ใส่กุ้ง อืม โดนนะเด้เนี่ยบริกินยำ มาค่ะมากินกับสองพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียเฮีย
หมึกหมึกไข่
เลือกตัวใครดีวะ อืม
หืม
ดีตาม
อืมดีเซตาเจ้าของ
อืม อืม ปักอันไหนแสบนะใส่ยำ ให้พี่น้องเบิ่งหมึก
ไข่
อืม นี่นะคะ ดูไข่ปลาหมึกอยู่ อร่อยมาก เฮ็ดตั้งแต่หาโมงแลง
แต่ว่ามื้อนี้หกโมงมันมืดไวนะ
จนมืด มันเป็นพายุนะคะ เหตุของพายุโนรูนะคะ พายุไม่มีรูนะคะ เขาต้องหารูให้เจอ น้ำมันถึงสิได้ไหลหนี เพราะตอนนี้มันโนรูมันเลยน้ำมันก็เลยท่วม แม่นตัวล่ะ
แม่นบ่
อืม
มันเกี่ยวกันนะ
แม่นบ่ เอาเฮีย อันซี่หามือของหันนะคะสองพี่น้องบ่ได้ลงคลิปเลยเนาะ อยากน้ำงานศพทวดนะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิไปลอยอังคาร ไอกระดูกของทวดนะคะ เดี๋ยวสิอัดวิดีโอมาให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าอันสองพี่น้องก็บ่ทันได้เคย บ่ทันได้เคยเทื่อเนาะเพราะว่า แถวต่างจังหวัดนะคะ ก็คือแบบเผาศพเผาหยังแหละเพิ่นก็สิเอากระดูกเขาในอันถาดเลยนะคะ แต่อันเนี้ยไอ้กรุงเทพนะคะ เพิ่นก็สิเอาไปลอยอังคารเพราะว่าคันเฮาเอาไปไว้วัดก็บ่แน่ใจเนาะก็บ่เคยเห็น เพิ่นก็สิเอาไปลอยอังคารประมาณ ส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็สิเอาเก็บไว้บ้านส่วนหนึ่งสินะคะ ประเพณีแบบเขาเอิ้นหยังก็คนละแบบเนาะ
แม่น
ใช่ ถ้าต่างจังหวัดก็สิเป็นแบบว่า เผาเสร็จเรียบร้อยก็คือเขาถาดในวัดเลยนะคะ ก็คือเฮ็ดถาดเฮ็ดหยังเรียบร้อยเขาวัดเลยก็คือจบนะคะ
แล้ว
แล้วก็ทำบุญทำหยังเรียบร้อยจังซี่นะคะ ก็ถ้าเบิ่งนะคะมื้ออื่นว่าเขาสิเฮ็ดแบบใดสองพี่น้องก็เป็นครั้งแรกคือกันค่ะสิไปถ่ายคลิปมาให้เบิ่งเนาะ ก็ขอบคุณนะคะอัน เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเด้อที่เขามารับชมเขามาติดตามสองพี่น้องพากินพาเที่ยวเด้อค่ะ นี่นะคะ กินไปนำกันเลยค่ะ อืม ครับ
ผักหลาย
อืม อันนี้ก็เทียมโทนดอง
อืม
อืม จับ มีประโยชน์ กินเข้าไป ไม่มีประโยชน์ บอกเจ้าของนะคะ กินเข้าไป
มันดูเส้น
อืมเส้น
เส้นอยู่มันอยู่มาแยะ
<laughs> อุ้ย
ดี ดีดนะคะ ดีดใส่กันล่ะค่ะพี่น้อง
ไอ แฟนคลับผู้ใดมันฟังอีสานไอ้ฟังฟังภาษาอีสานบ่บ่เข้าใจหรือบ่ออกนะคะก็ถือว่าสองพี่น้องสอนภาษาอีสานไปแต่ละมื้อแล้วกันนะคะ
อุ๊ย
เว้าเว้าภาษากลางก็บ่ค่อยถนัดปานใดนะคะ อืมมันสิดีดตาเด้นี่ อื
อืม
อืม
มันฟ้งมา <laughs>
มันฟุ้งมาจากไหน
มันฟ้งมาจากนั่นแหละ
อืม
มันแตกเปาะ มันก็ฟ้งมาเลย
เนาะ อืมกระเทียมโทนช้ำ แซ่บนะ อืม กุ้งว่าแบบ กุ้งสดมาก เพื่อนไม่เข้าใจว่าเราทำอะไร เพื่อนบ้านงงสองพี่น้องทำอะไรกัน ทำไมมีไฟด้วย
ไลฟ์สดค่ะ กินแห้งแล้วจ้ะเนาะ
เพื่อนบ้าน กินว่าแรงมาก อืม แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บอยู่
แซ่บมากเลย
อืม
เกินหน้า มะเขือเทศ อันบ้านสองพี่น้องน้ำกระท่วมแล้วเด้อค่ะอุบลก็ได้ ท่วมข้าวท่วมแน่ ท่วมจนเห็นแต่หลังคา พายุมันหอมเลย
อืม อืม ไป กินปะ
เผ็ดอยู่นะ
กินเลย
อืม แซ่บ อืมอันนี้เป็นมึงเนี่ย
ไข่มัน
นี่ค่ะ ไข่ตังโจโก้อยู่ ไข่เต็มเลยนะปลาหมึกอ่ะ ขนาดเขาเลือกไปก่อนแล้วเลยนะ แต่ร้านนี้สดดีนะคะที่ตลาดสังกะสีนะคะ อืม เด็กน้อย
มีเด็กน้อยนะคะ มีเด็กน้อยผ่านด้วย
อืมยุง อืม
กุ้งหวานหวานเลยพี่น้อง
อืม
สดมากเลย
<coughs> เส้นลงคอ
ก็ลงคอแหละให้มันลงไหน ลงคอนะไม่ลงใส่พี่น้อง ลงพินหูเหมือนบ่ ลงหัวเดียวกันบ่
อย่าพึ่ง
ค่ะได้ค่ะ อืมพี่น้อง บ่ได้กินโดนนะคะยำ
อืม มันน่าจะลงผิดช่อง
ไม่ได้เสือ บ่ได้กิน
เนี่ย
บ่ได้กินเองจังเทื่อ
สื่อเขาเข้ากับแบบ มันไม่ได้กินแบบจู้ใจอ่ะ
อืม
แพงแพงเลยค่ะตอนเนี้ย
ห้าสิบหกสิบหน่อยเดียว
อืมกุ้งสามตัวเนาะ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย อืม แต่อิ่มอ่ะ อืมเพื่อนบ้านทะเลาะอะไรกัน หอมมันหัวใหญ่นะคะ เอาไปลวกก่อนอ่ะสะดุ้งน้ำหน่อยหนึ่งอ่ะหวานหวานเลย เดี๋ยวจะพามาเฮ็ดโดนัทหอมใหญ่เนาะ ชุบแป้งทอดแบบแซ่บ
อืม
อืม แซ่บ คาราบาล โนรูจะมาอีกแล้ว
เหมือนมั้งวะ
อืม
มันก็เข้าอย่างจังแล้วแหละเนี่ย
อืม โนรูมาอีกแล้ว มืดมาหมดแล้ว
เดี๋ยวป่ะ มันต้องหารูให้มัน
ใช่ฉันบอกแล้วต้องหารูให้มัน บ้านจะอยู่ไม่ได้แล้ว ท่วมหมดแล้ว อืม ว่าต้องถามหนานะคะสองพี่น้อง
หืม
เราก็ต้องถามว่าหนาเฮ็ดหยังบ้าง เฮ็ดงานเพิ่งเลิกนี่แหละค่ะ สดกว่านี้ไม่มีแล้ว สดกว่ากุ้งก็หน้าเรานี่แหละ อืม น้ำมัน หวาน
เนื้อเด้ง
อืมเด่นจริง เหมือนวันนั้นนะเหมือนที่เราทำผ้ากุ้งอะ สดหวานอร่อยหอม ใส่ข้าวคั่วแบบ อืม
เอา
อืม นะคะ
เอากันเอา
ค่ะ จะซื้อเบอร์แล้วเนาะ ผลมากละ
อืม
คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ละค่ะคลิปหน้าเจอกันไหมนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองพี่น้องพากินพาเที่ยวนั่นไม่ได้จ้า คลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ